หลังจากตัดเสร็จเรียบร้อย วันนี้เราก็มาเก็บกิ่งไม้ใบหญ้าที่เราตัดทิ้งไว้ เพื่อที่จะเผา เสร็จไปหนึ่งกอง เดี๋ยวเราไปทำอีกกองหนึ่งด้านเดี๋ยวเราจะทำตรงนี้อีกกองหนึ่ง <coughs> กองที่สองสำเร็จเรียบร้อยครับ ตรงนี้เดี๋ยวจะเก็บรอบนี้เป็นกองที่สามกองที่สามเสร็จ กองที่สี่ของวันนี้ กองที่สี่เสร็จเรียบร้อย ตือโป้ยไก่ฌาปนกิจไปอีกกองหนึ่ง